สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนทุกทุกคนนะคะ เอฟ ซี เอฟ ซี เห็นไหมคะว่าลุงได้ออกมาตอบแล้วนะคะว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับ ที่มีประเด็นกัน นะคะ เพราะว่าลุงเนี่ยอีกไม่นานก็เขาจะเขียน ศาลชั้นอุทธรณ์ นะคะ เอฟ ซี เราก็ต้องให้ลุงอยู่แบบเงียบๆอย่างเงี้ย ดีแล้วนะคะ อยู่แบบเงียบๆดีแล้ว แต่คนที่สร้างปัญหาอยู่เนี่ย น่าจะคิดนะว่าควรที่จะหยุดได้แล้ว นะควรที่จะหยุดได้แล้ว บอกว่ายังอยู่ทางนี้อยู่ถ้าคิดว่าตัวเองยังอยู่ทางนี้อยู่ ตัวเองก็ต้องสงบ นะไม่ใช่ฟาดแม่งมั่วไปหมดทุกจุด ฟาดจนจนหาแต่ศัตรูเข้ามาหาตัวเองเนี่ย มันใช้ได้ไหมอ่ะ คือ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนเนี่ยบอกนะพูดตรงๆเลย เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนเนี่ยเขาเป็นคนที่ เป็นเป็นคนดี ใจบุญสุนทานซะด้วยซ้ำเอาจริงๆนะ ตั้งแต่สังเกตมาเนี่ย เปิดใจรับหมดทุกคนที่กลับตัวกลับใจ ไม่มีหรอก ที่ เอฟ ซี ของลุงพลเนี่ย จะไม่รับ เขารับเกือบทุกคนนะที่ที่ผ่านมาเนี่ย ที่เห็นเห็นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ นะคะ แต่ตอนนี้ก็คงไม่มีแล้วเนาะ เอฟ ซี เนาะ คงไม่มีแบบนี้แล้วล่ะนะเพราะว่าพวกเราเนี่ย คิดว่าดีแล้วก็จริงใจกับ เขาทั้งสองคนเนี่ย เนาะกับนายช่างของเราเนี่ย กับป้าแปลงผักเนี่ยเราก็คิดว่าเออเขามาด้วยใจรักด้วยใจจริงๆอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วอ่ะมันไม่ใช่แบบนั้น ถูกไหมแสดงว่าเราคิดผิด สิ่งที่เราคิดแสดงว่ามันคิดผิดไป ใช่ไหม เอฟ ซี นั่นแหละ บางครั้งเนี่ย บางครั้งเราก็อยากให้ แบบอยู่กันแบบเนี้ยแบบเงียบๆไม่มีปัญหา ไม่มีอะไรแบบเนี้ยเป็นสิ่งที่ดีนะ แล้วไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับ ลุงกับป้าด้วยก็น่าจะเป็นสิ่งดี อยู่กันเมาะๆแม่ๆ ไม่ต้องลากเขาทั้งสองคนมาเล่น อันนี้อะไรก็ไม่รู้ คือคนที่ทำผิดแต่ก็ไม่ยอมรับผิดในสิ่งที่ตัวเองทำเออน่าจะหยุด มันก็จริงนะ อย่างที่น้องทานตะวันบอกอะ มันควรที่จะหยุดที่ตัวเองมากกว่าไปให้คนอื่นเขาหยุด เพราะเวลาคุณตอบโต้ไปคุณฟาดเขากลับเขาก็ฟาดคุณกลับ ซึ่งมันมันไม่จบอะเข้าใจไหม มันจบที่ตัวของคุณ ทั้งสองคนนั่นแหละ อะไรที่มันเป็นประดงประเด็นก็ไม่ต้องมาโพสต์ไม่ต้องมาเขียน คือเงียบไปเลยอ่ะ มันไม่อดตายหรอกนะ ถ้าเรานั่งพูดในสิ่งที่ดี ไม่ใช่โอ้โหใครตำหนิตำเนียนหน่อยมึงต้องออกมาฟาด แม้กระทั่ง ป้าแปลงผักเนี่ย ก็ฟาดเขาซะไม่ยั้ง เอาเขามาเล่น คือมันต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันไง ฉันอยู่นี่มาสี่ปี อยู่ตรงนี้ ฉันไม่เคยไปแซะกันแนะกันแหนเลย ฉันมีแต่ความหวังดีให้กับเขาทั้งสองคนด้วยซ้ำ และครอบครัวของวิภาด้วยซ้ำ ฉันไม่เคยมาทำแบบนี้หรอก ใครว่าไม่ใช่ว่าสองคนเนี้ยจะเป็นเทวดาหรืออะไรหรอก ไม่ใช่หรอก มันอยู่ที่ว่า เราอยู่กับเขามานานน่ะ เรารู้นิสัยเขากันหมดแล้วอะ ถูกไหมคะ ไม่ใช่เราจะลากเขามาเป็นประเด็น ใช่ไหม นั่นแหละ เพราะฉะนั้นน่ะ คนที่ออกมาพูดเนี่ย ไม่จบไม่สิ้นเนี่ย มันต้องหยุดอยู่ที่ตัวของคุณเอง ทั้งสองคนนั่นแหละ ถ้าคุณบอกว่าคุณอยากได้คนดีๆ อยากได้พี่ชายแสน ดีอย่างที่เขียนโพสต์มาเนี่ย มันต้องหยุดที่ตัวคุณเองกันไหมล่ะ ถามว่าทุกวันนี้ทำไมมันเกิดปัญหา มันเกิดปัญหาทั้งคุณสองคนเท่านั้น ที่สร้างเรื่องมันขึ้นมา ถ้าคุณหยุดมันได้ ทุกอย่างมันก็จบ เพราะไม่มีใครเขาซ้ำแซะอยู่แล้ว ถูกไหม เอฟ ซี พวกเราไม่เคยซ้ำแซะ ควรจะหยุดที่ตัวของคุณเอง ทั้งสองคน ถ้าคุณยังดื้อยังรั้นกันอยู่อย่างเงี้ย ยังไม่จบไม่สิ้นกันนะ ยังมานั่งเถียงชอดชอดชอดอย่างเงี้ย มันไม่มีทางจบแล้วมันก็ไม่มีทางที่จะสงบหรอก บอกไว้แค่นี้ หาเรื่องคนโน้น หาเรื่องคนนี้ แต่ไม่เคยมองไปดูตัวเองว่าตัวเองผิดอะไรบ้าง ให้รู้สักนิดว่าตัวเองผิด สิ่งที่ ป้าแปลงผักออกมาพูด เขาก็พูดในความคิดของเขา เขาพูดในประเด็นของเขา เขาเปิดกว้าง ไม่ใช่คุยคุณเอา สิ่งที่เขาพูดอะ เอามาตอบ พูดคำตอบคำพูดคำตอบคำเหมือนว่าบอสนาทีอย่างเงี้ย พูดคำตอบคำพูดคำตอบคำ บอสนาทีเนี่ย เขาก็ไม่เคยว่าเธอเลยนะเอาตรงๆนะ ไม่เคยว่า มีเดี๋ยวบอกว่า เออปล่อยไปเถอะปล่อยเขาไปเถอะปล่อยสองคนนี้ไปเถอะเหมือนที่เขาบอกอะ บางทีเราก็แบบเออ มันไม่หยุดสักทีบางทีของมันก็ขึ้นใช่ไหม เอฟ ซี คือต้องแบบ คือมันวุ่นวายอ่ะเหี้ย อะไรกันนักกันหนาวะอะไรเงี้ยแบบบางทีมันรำคาญใช่ปะ เราก็อยากให้เรื่องมันจบอ่ะจบไปสิ อย่ามาบอกว่าหาคอนเทนต์คอนเทนต์เหี้ยอะไรพวกกูไม่ได้ทำคอนเทนต์อะไรเลย ไม่รู้จะทำมาทำเหี้ยอะไร และอย่างรายได้ไม่ใช่ว่ากูสร้างไม่ได้กูสร้างกูก็สร้างได้ถ้ากูจะสร้างอ่ะกูไม่อยากสร้าง แค่นั้นเอง รำคาญ ด่าก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้มาแก้เหลืองกูไม่ชอบกูก็เลยไม่สร้าง นั่นแหละกูจะบอกมึงให้นะ มึงควรที่จะจบที่ปากมึงมึงทั้งสองคนมึงอะแหละ ควรที่จะหยุดกันได้แล้ว เออ ไปทำนู่นอะ คอนเทนต์อื่นมีตั้งมากมายเยอะแยะ ทำคอนเทนต์ดีๆทำคอนเทนต์นู่นนี่นั่น ไปอ่านคงอ่านข่าวไป ทำนู่นทำนี่ไปไม่ต้องมามีประเด็นกันอย่างเงี้ยมันจะดีกว่าอีก อืมมันจะได้ไม่เกิดปัญหา นี่อะไรไม่จบไม่สิ้น พอใครออกมาตำหนิออกมาฟาดเขาใครออกมาตำหนิออกมาฟาดเขาลากคอแม่งมาตบกลางสี่แยกเกือบทุกคนเลยเนี่ย แม่งหาศัตรูเพิ่มเพียบ ใช้ได้ไหมวะ ถามแค่นี้ ถ้ามีสมองก็ไปคิดบ้างนะถ้าไม่มีก็ปล่อยให้มันอยู่ในนั้นแหละเน่าอยู่บนกระบาลมึงนั่นแหละ ถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะ ไม่ต้องมาบอกว่าเอ้ยไม่มีใครจริงใจไม่มีใครจริงจังเขาก็จริงใจกันทุกคนนั่นแหละแต่ตัวเองอะทำดียังอะ ทำดีแค่ไหนเนี่ย ออกมานั่งเถียงป้าแชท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 เนี่ย เออ มันก็ต้องรวมกันหมดเพราะเพราะว่ามึงเอา นะมึงเอาคลิปของป้าออกมาพูดมันก็ต้องเล่นกันอย่างนี้แหละ ถ้ามึงไม่จบมันก็ไม่จบอ่ะ เออถ้ามึงจบเขาก็จบก็แค่นั้นเองก็ลองจบดูสิ เออถ้ามึงจบทุกคนเขาก็เงียบกันหมดอ่ะ กูรอให้มึงจบกันอย่างเดียวอะเนี่ยกูรอให้ฝั่งมึงจบอะเนี่ยมึงสองคนอ่ะ เออจบกันได้แล้ว นะหาทำอะไรที่มันมีแนวดีๆแนวสร้างสรรค์น่ะ ไม่ใช่แบบแหมเอาคลิปกูไปนี่อีกไปเปิดด่ากูด่าแม่งอีกอ่ะกูไม่สนน่ะ เออเราก็พูดให้ดีๆนี่แหละเออ คนเราถ้าทำดีไอ้นี่คิดดีมันก็ดีนั่นแหละ ลองทำดูสิ เออทำเป็นไหม วางอ่ะนะปล่อยวางอ่ะ มึงจำกูไว้นะมึงสองคนอ่ะปล่อยวางเข้าใจเปล่า เออ